กรณี นายสุเทพเทือกสุบรรณ จะขอพบและเจรจากับนายก แบบว่า นายก คนเดียว นายสุเทพคนเดียว แล้วออกโทรทัศน์ ให้ประชาชนทั่วประเทศรับรู้รับทราบ ท่านนายกจะตัดสินใจอย่างไรผมไม่ทราบ แต่ความคิดของผม นายกไม่ควรให้เกียรติ นายสุเทพ เพราะนายสุเทพ เป็นผู้ต้องหา คดีกบฏ ผู้ต้องหาหมายจับตามหมายฉอ และบุกรุก กระทรวงการคลัง ท่านนายก เป็นผู้นำประเทศ ตามกฎหมายและบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ นายสุเทพ เป็นผู้นำกปปส.ซึ่งเป็นองค์กรเถื่อน และบัดนี้ นายสุเทพ ซึ่งมีประชาชน มาร่วมชุมนุม สูงสุด 201,000 เมื่อคืนนี้ เหลือเพียง 3,600 คน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวทีนายสุเทพพูด ที่ ประทุมวัน มีเพียง 3,700 ตอนนายสาธิตพูด เหลือประมาณ 800 คุณสุเทพไม่มีทางไป จะขอพบท่านนายกแต่ถ้าท่านนายกไปพบ ผมก็เคารพการตัดสินใจของท่าน แต่ผมในฐานะคนหนึ่งพรรคเพื่อไทย ไม่ควรให้เกียรตินายสุเทพ เพราะนายสุเทพไม่มีเกียรติ และพูด108,000 ครั้ง จะไม่พบนายกโดยเด็ดขาด จะจับนายก จะยึดทรัพย์นายกจะเนรเทศนายก จะเนรเทศทั้งตระกูล เทพ ไม่มีทางไปใช่ไหม ถึงกลับมาทางนี้ เสียเหลี่ยม